ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน สัจจะแปลว่าความซื่อสัตย์หรือหมายเอาความซื่อตรงบางทีไม่เรียกว่าสัจจะเรียกว่าความสัตย์ก็อันเดียวกัน ความสัตย์ซึ่งหมายเอาความจริงหมายเอาความตรงหมายเอาความแท้เกิดเป็นคนต้องเป็นคนจริงเป็นคนตรงเป็นคนแท้จริงก็คือไม่ใช่เล่นคนทำอะไรทำจริงพูดอะไรพูดจริงคิดอะไรคิดจริงไม่เลาะแหละโลเลเป็น ชายก็เป็นชายจริงเป็นหญิงก็เป็นหญิงแท้เรียกว่าคนมีสัตย์ ตรงก็คือไม่คดในข้อไม่งอในกระดูกคนคดในข้องอในกระดูกเรียกว่าคนไม่มีสัตย์ ไม่คด ไม่คดคด เอาวางไว้ที่ไหนก็เกะกะรกหูรกตาขนไปขนมาก็ลำบาก คนคดก็เหมือนกันอยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญความซื่อกินไม่หมดความคดกินได้วันเดียวคนคดอยู่ที่ไหนก็ลำบากอยู่ยากเจริญยาก แท้คือไม่ปลอมเงินปลอมก็เป็นเงินไม่ดีฉันใดคนปลอมก็เป็นคนไม่ดีถ้าจะเป็นผัวก็เป็นผัวแท้ๆเป็นเมียก็ต้องเป็นเมียแท้ๆเป็นพระก็ต้องเป็นพระแท้ๆเป็นทหารก็เป็นทหารแท้ๆเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจแท้ๆคนอย่างนี้เรียกว่าคนแท้คนแท้คือคนมีความสัตย์ ความสัตย์เป็นคุณธรรมมันสำคัญ มาในที่หลายแห่งเช่นมาในอธิษฐานธรรมคือเป็นธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจหมายเอาความจริงใจประพฤติสิ่งใดก็ให้ได้จริงและมาในฆราวาสธรรมซึ่งเป็นธรรมที่ฆราวาสควรประพฤติอันได้แก่ข้อแรกคือสัจจะสัตย์ซื่อแก่กันคนเราลงว่าไม่มีความจริงใจต่อกันแล้วอยู่ร่วมกันไม่เป็นสุข คอยเอารัดเอาเปรียบคอยฉกฉวยเอาประโยชน์คอยห้ำหั่นกันและกันไม่มีวันที่จะสงบสุขได้สัจจะจึงเป็นคุณธรรมสำคัญยิ่งสำคัญยิ่งกว่าชีวิตเพราะชีวิตของเราเรารู้ว่ามันไม่จีรังยั่งยืนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดแล้วแก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตายแต่สัจจะไม่ควรจะตายไปจากโลกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสัจจะมนุรักไขยะพึงตามรักษาความสัตย์เด็กไทยเราถูกปลูกฝังให้รักษาสัตย์ตั้งแต่เป็นเด็กที่หัวเข็มขัดลูกเสือสมัยเป็นนักเรียนชั้นประถมยังท่องจำจนขึ้นใจว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ก็หมายความว่าใครจะตายก็จงตายเถิดแต่ความสัตย์ความจริงไม่ควรตายฉะนั้นขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตอยู่โดยใช้หลักธรรมะอันเป็นหลักคำสอนในทางพระศาสนาเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ